สวัสดีครับผม
เปรม อ่าเปรมแนะนำตัวภาษาจีนนิดนึงได้ไหมคะ
เอ่อ你们好我叫方伟奇宝宝
เดี๋ยวเราก็จะมีงานจัดที่มาเก๊าแล้วใช่ไหมล่ะคะ
ใช่ครับผม
แล้วงานที่จัดที่มาเก๊าพิเศษตรงไหนบ้างอะคะ
ก็ถือว่าเป็น fan meeting เดี่ยวครั้งแรกของผมที่ที่ที่มาเก๊าด้วยครับผมใช่เพราะว่าปกติเราเวลาเราไปแสดงโชว์
อ่าฮะ
fan meet ส่วนใหญ่จะเป็น fan meet รวมอะไรเงี้ยและที่นี่เป็นครั้งแรกของเราด้วยที่จะไปได้โชว์อยู่ที่มาเก๊า
อ๋อเราได้ยินว่าครั้งเนี้ยนอกจาก benefit ที่เป็น high touch พวกนี้แล้วมีใช่ใช่ใช่มีอันนึงที่แบบพิเศษมากๆเลยคืออะไรอะ
มี benefit เยอะมากครับ ใช่ครับคือ
อืม
ในคอนเสิร์ตครั้งนี้ผม
อืม
ในฐานะที่เป็นเจ้าของแบรนด์เมิร์ฟครับแบรนด์เสื้อผ้าของผมเองนะครับผมก็เลยออกแบบเสื้อลายพิเศษสำหรับคอนเสิร์ตในครั้งนี้ด้วย
อืม
และจะขายเฉพาะในงานนี้ด้วยครับ
แล้วทำไมเรามี high touch พวกนี้แล้วยังต้องมีเสื้อผ้าอีกอะ
ก็เหมือนกับว่าเป็นการสร้างความทรงจำด้วยกันครับเหมือนกับว่าเขามาดูเราในครั้งนี้เราก็อยากมีของแบบว่าที่ขายแล้วให้คนซื้อกลับไปแล้วแบบโอ๊ยเป็นเสื้อของงานแวนครั้งนี้ด้วย
อืม อ๋อ
ใช่
ได้ยินว่าครั้งนี้จะมอบเองใช่ไหมคะ
มอบเองครับผมกับมือผมเองเลยครับ
จริงเหรอคะเอ๊ะจับอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับจำ
<laughs> จริงๆงานเนี้ยค่ะสุดท้ายก็ได้จัดขึ้นแล้วก็อยู่ที่มาเก๊าความรู้สึกของเราเป็นไงบ้างอะ
ครับ ครับ จริงๆก็ผมเองมีโอกาสที่ได้ไปแฟนมีตหลายรอบมาก
อืม
อ่าใช่แล้วแบบถูก cancel น่าจะสี่ห้ารอบได้แล้วก็เราจริงๆเรารู้สึกหน่อยมากหมายถึงว่าหลังจากที่เรารู้ว่าแบบคอนเสิร์ตมันโดนเลื่อนหรือโดนยกเลิกเงี้ยเราก็รู้สึกเสียใจเพราะเราก็เองก็ตั้งใจทำโชว์แล้วก็ซ้อมออกมาครับผมแต่พอถึงเวลาจริงๆแล้วมันไม่สามารถไปได้เรารู้สึกเสียใจแต่ครั้งนี้โอเคทุกอย่างมันเรียบร้อยแล้วทุกอย่างถูกจัดการมันเรียบร้อยผมก็รู้สึกดีใจมากที่ได้ไปหาทุกคนครับผมเหมือนกับว่าปมในใจที่แบบไม่ได้ไปสักทีมันโอเคมันถูกคลี่คลายแล้ว
เสียใจไหม อืม <laughs> ดีมากเลยเอ้าเหมินเจียน
อ้าวเหมือนเจียน
โอเค
แปลว่าเจอกัน
เจอกันที่มาเก๊า
เจอกันที่มาเก๊า
โอเคหนึ่งสองสามนะ
อ้าวเหมือนเจียน
หัวใจ